โพสต์แรกของเบลล่า ราณี เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเบลล่า ราณี ดารานักแสดงสาวสวยที่อารมณ์ดี ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายหลายต่อหลายเรื่อง แม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่ได้ออกมาบอกว่าเลิกกันแล้ว แต่ว่าก็ยังมีความเคลื่อนไหว ถึงแม้ว่าจะเป็นการกดไลค์ ไอ จี ให้กัน หรือแม้แต่ล่าสุด หลังจากที่คู่หวานอย่างพระเอกหนุ่มเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและนางเอกสาวฮอตเบลล่า ราณีแคมเปญเจอข่าวลือเลิกรากันแล้วหลังคบกันนานกว่า เก้า ปีโดยอ้างว่าคนในวงออกมาคอนเฟิร์มถึงเรื่องดังกล่าวทั้งคู่ลดสถานะเหลือแค่พี่น้องมาได้ระยะหนึ่ง พร้อมทั้งเผยสาเหตุที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับหาเข้ากัน แต่ดูเหมือนว่าจะปรับเข้าหากันไม่ได้จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้อง ล่าสุดเมื่อนักแสดงสาวเซ็กซี่ ปรางได้โพสต์ภาพตอนที่แฟนหนุ่มอย่างแรปเปอร์ดัง ต้องทูพีขอแต่งงานกลางมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับแห่กดไลค์ดังกล่าวสูงถึง หนึ่ง ล้านไลค์ พร้อมทั้งเขียนข้อความยิ่งนับหมื่นข้อความ หนึ่งนั้นก็มีคอมเมนต์แสดงความยินดีของเบลล่าที่โพสต์ไว้ว่า โอ้ congrats นะแม่จันวาด ขณะที่สาวเบลล่ามาแสดงความยินดีเหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง